ทำพิธีเส้นผีแต่งงานให้เขา
ค่ะ
อืมครับ
เลขหัวหมูนะสองศูนย์เก้าเต็มเต็ม
อืม
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะครับผ
ะ
<laughs>
ม ก็เดินทางมาถึงบ้านอาจารย์น้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์น้อยได้โชคได้ลาภเยอะไหมครับอาจารย์งวดก่อน
เอ่อเจ้าภาพเขาได้หลายบาทอยู่นะ
โอ
น่าจะได้คนละเป็นร้อยนู่นแหละแต่ตัวอาจารย์เองไม่ได้ซื้อ
้ ได้
เพราะว่าหนึ่งแหละปกติอาจารย์เนี่ยเป็นคนทำจะไม่ได้ซื้ออยู่แล้วจะให้แม่แกเป็นคนซื้อ
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะมันเป็นวันวันที่สองเนาะมันเป็นวันเลขออกวันที่สองเนี่ย
ครับ ครับ
เลขมันได้ตอนวันที่สองแล้ว
โอ
ช่วงช่วง้สายสาย
ครับ
สายสายมหาเที่ยงเนี่ย
ครับ
มันเป็นเลิกวันนั้นเป็นเลิกดีคนเขาใช้ทำพิธีกันเยอะ
ครับ ครับ
มีทั้งงานตั้งศาลพระภูมิทั้งงานแต่งไหนจะไปสะเดาะเคราะห์ให้เขาอีก
อืม ครับ
ทีนี้เลขน่ะมันได้ สองตัวบนล่างเนี่ยมันได้ของ ศาลพระภูมิที่ไปตั้งเนี่ย
ครับ
เลขขันน้ำมนต์มาได้เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ใช่อาจจะเป็นสองก็ได้เพราะว่า เรา ตอนที่มันขึ้นที่แรกเนี่ย อาจารย์ไม่ได้ดูชัดแต่แรกเพราะว่า มานัดงานสองงาน
ครับ
ทางบ้านโคกตูมเนี่ยหมู่บ้านถัดไปเนี่ยเจ้าบ่าวเขามานั่งรออยู่แล้ว
ครับ
ไอ้ทางนี้เราตั้งพระภูมิยังไม่เสร็จกำลังสวดเชิญพระภูมิขึ้น เขาก็มาตามเขาก็มาจอดรถมอเตอร์ไซค์ตามอาจารย์ก็เพิ่งแต่ทำพิธีครึ่งเดียวเนาะก็เลยเร่ง เร่งสวดพอเร่งสวดจบปุ๊บก็เลยเอาไว้ที่รดน้ำมนต์จุ่มแล้วก็รดทันทีเลย
ครับ
เลยไม่ได้ตอนที่มันเป็นเลขที่แรกเลยไม่พอจุ่มน้ำมนต์รดเสร็จเรียบร้อยถึงได้เห็นว่าในขันมีเลข
โอ้
มันมันเห็นครับเลขเจ็ดกับเลขศูนย์แล้วก็เลขเก้า
ครับ
ทีนี้ไอ้ทีแรกมันอาจจะเป็นเลขสองก็ได้เพราะว่าจังหวะเราจุ่มมันอาจจะหักเราไม่ได้ดูแต่แรก
ครับ
ส่วนเลขทูบเนี่ยมันเป็นสามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่งทั้งบน
อืมค่ะ
โอ้
ทั้งล่าง
ครับ
พอเสร็จพิธีเสร็จเขาก็มารับอาจารย์ก็เนี่ยพาขวัญยังอยู่อยู่เลยแต่งงานเขาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พอทำพิธีเสร็จก็รีบไปงานนู้นต่อเลยเพราะว่าเขารถมารอแล้วเจ้าเจ้าบ่าวไปถึงก็ไปรีบจัดแต่งพาขวัญทำอะไรทำพิธีเพราะว่าห้ามเกินเที่ยงไปถึงนู่นมาสี่โมงละ
ครับ ครับ
สี่โมงแล้วก็ต้องเร่งทำเวลาเนาะ
ครับ
พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
จบ พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยจบ ก็จะเหลือ เขาเรียกว่า เสี่ยงทายคางไก่เนาะ
ครับ
ทีนี้ไก่เนี่ยเขาวางวางไว้อยู่กับหัวหมู
ครับ
อ่า มันมีสองหัวคือของเจ้าบ่าวหัวหนึ่งของเจ้าสาวหัวหนึ่ง
ครับ
เอาของเจ้าสาวมาของเจ้าสาวเนี่ยไม่มีเลข แกะคางไก่ดูแต่พอเอาหัวหมูของเจ้าภาพฝ่ายชายมาเนี่ยก็จะเอาไก่ที่อยู่ในกระมังหัวหมูเนี่ย
ครับ
มาแกะดูคางไก่เขาเรียกเสี่ยงทายคางไก่เนาะ
ครับ
ปรากฏว่าอาจารย์เหลือไปเห็นที่หู
ครับ
อ่าใครซื้อหมูหัวหมูพอจะเคยเห็นเนาะที่เขาจะสักสักเลข สักเลขไว้ที่หัวหูหูของหมูเนี่ยเหมือน
ค่ะ
ครับ
กับว่าเป็นหมูฟาร์มก็จะมีหมายเลขประจำ
ค่ะ
สองศูนย์เก้า
โอ
อ๋อ ตร้ง ๆ เลย
ตรง
สอง
นะคะ
ตรงเลย
ศูนย์เก้า ตรง ๆ เลย
เจ้าภาพเขาวิ่งไปหาซื้ออาจารย์ก็ไม่ได้สอบถามว่าเขาซื้อได้กันตัวละเท่าไหร่เพราะอาจารย์รีบมาเห็นว่าเขากำลังเรียกหาเจ้ามือกันเป็นแถวอยู่
ครับ โอ้
ทีนี้จังหวะที่เขาอันนี้อยู่อาจารย์ก็เลยขอตัวกลับเพราะว่ามันมีแขกมานั่งรอที่บ้านเขาจะมาลดน้ำมนต์
ครับ
ที่บ้านอยู่
ครับ
กลับมาถึงบ้านก็รดน้ำมนต์เสร็จสองคนเนาะ
ครับ
สองคนก็เสร็จบ่ายสองละ บ่ายสองกว่าละ
ค่ะ
สรุปเลยแม่แกก็ไม่ได้ซื้ออาจารย์ก็ไม่ซื้อเพราะว่าอาจารย์
อืม
พูดบอกแกอยู่แต่ว่าพูดบอกตอนรดน้ำมนต์ให้เขาเสร็จแล้วมาที่แรกอาจารย์ลืมบอกพอทำน้ำมนต์รดให้เขาเสร็จอาจารย์บอกว่า
ครับ
เลขไปหัวหมูมานะได้สองศูนย์เก้ากับเลขตั้งศาลอยู่นี่ได้
อ๋อ
เจ็ดศูนย์เก้ากับ สามห้าหนึ่ง
อ๋อ
แม่ก็ดูนะโอ้ดูซื้อไม่ทันแล้วบ่ายสองแล้วสรุปแล้วไม่ได้ซื้อแต่
อืมค่ะ
อืม
เจ้าภาพเขาได้คนละหลายบาทอยู่
โอ
มีคนที่เป็น้เจ้าภาพที่ซื้อทัน เพราะว่าเห็นแล้วซื้อเลย
เห็นเห็นแล้วซื้อเลย
เจ้าภาพกับคนที่มาร่วมงานนี้ได้กันหลายคนอยู่แม่นบ่คะอาจารย์
อืม
ได้ยินได้ยินมาว่าบางคนน่ะได้ตัวละร้อย ร้อยคูณร้อยสามตัวนะไอ้สองศูนย์เก้าเนี่ยไอ้อยู่นี่อยู่นี่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาถูกกันเท่าไหร่เพราะอาจารย์
โอ้
ยังไม่ได้ไปถามเขา
ครับ
ค่ะ
ก็ยังยังติดภารกิจหลายอย่างยังไม่ได้ไปถามเขาแต่ทางนู้นเขาโทรมาบอก
ครับ
ทางฝั่งโคกตูมที่งานแต่งเขาโทรมาบอกว่า อ่า หนูได้ไม่เยอะหรอกจารย์หนูได้ร้อยหนึ่ง
อืมครับ
เต็งร้อยหนึ่งครับว่าแต่เต็งร้อยหนึ่ง
เออ ถือว่าก็เยอะอยู่นะอาจารย์
ค่ะเยอะอยู่นะคะ
เยอะอยู่
เนาะตรง ๆ เนาะ
เยอะอยู่
อืม
สิบบาทก็ พันหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็ห้าหมื่น
เออ
อืม
เนี่ยโต๊ดอีกสองตัวอีก
ครับ
ค่ะ
น่าจะได้เยอะอยู่
ครับ
แต่ว่างานพระภูมิเนี่ยมันมีแขกไม่กี่คนมีเจ้าภาพก็สามสี่คน แล้วเขาก็ พอทำพิธีเสร็จเขาก็ไปทำงานเลย เพราะว่าเขาปิดวันที่สองวันที่สามเขาทำงานเนาะเขาไปทำกลับไปทำงานกัน
ครับ
อาจารย์เลยยังไม่ได้ถามยังไม่ได้เดินไปถามพ่อแม่เขาว่าถูกไหมอะไรไหมจะโทรไปถามฝั่งนู้นกับอาจารย์ก็ไม่มีเบอร์เขาเนาะ
ครับ
แต่คิดว่าน่าจะถูกแหละถ้าเขาเห็นนะ เพราะว่าจังหวะที่อาจารย์ตอนอาจารย์จะลุกเนี่ยมันมีคนในหมู่บ้านอีกคนหนึ่งเนี่ยแกเอามือไปจับธูป
มัน ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่ได้ดูว่าธูปเนี่ยมันยังอยู่หรือมัน คนไปจับมันอาจจะพังเนาะมันอาจจะแตก
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้าภาพเขาเห็นทันไหมแต่ว่าญาติข้างๆบ้านน่ะเขาน่าจะเห็นอยู่แหละแต่ว่าดูไม่ชัดเหมือนทำนองว่าดูไม่ชัดคนแก่เนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คนแก่ดูไม่ชัดแกก็เหมือนอยากจะ จับเอามาดูใกล้ๆแกนึกว่าแต่จะจับได้แล้วพอจับปุ๊บมันก็ ไม่รู้ยังไงน่าจะผุน่าจะพังเจ้าภาพน่าจะไม่เห็นหรือเปล่า คิดว่าน่าจะเห็นแหละ
ครับ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเห็นแหละ
ครับ
เพราะว่าก่อนที่เขาจะจับเนี่ยตอนทำพิธีเจ้าภาพเขาก็นั่งอยู่เขาก็น่าจะเห็นอยู่นะแต่อาจารย์เห็นเต็มๆแล้วว่าสามห้าสามห้าหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ส่วนขันน้ำมนต์นี่ มันหักตอนที่อาจารย์รดน้ำมนต์มันหักมันเหลือแต่ศูนย์กับเก้าชัดแต่อีกตัวหนึ่งคือถ้าดูถ้าดูตามหลังจากรดน้ำมนต์แล้วเป็นเลขเจ็ดนั่นแหละแต่ก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นเลขสองก็ไม่รู้
ครับ ครับ
อ่า
อืม ครับ
อาจจะเป็นเลขสองหรือเลขเจ็ดแต่เดิมแล้วอาจารย์ก็ไม่แน่ใจอันเนี้ยตัวนี้ก็ถูกอยู่แต่ว่าก็ถูกกันไม่เยอะคนละห้าบาทสิบบาท
ค่ะ
อ๋อ ครับ แต่ไปหนักไอ้ตรงสองศูนย์เก้า
อ่า
เนาะอาจารย์เนาะ
ตรง
สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าในคนละหมู่บ้าน
หัวหมู
อ๋อคนละหมู่บ้าน
ค่ะ
คนละหมู่บ้าน
งานอิหยังก่อค่ะอาจารย์
อืม
งานแต่ง
ที่ว่าอ๋อค่ะ
อาจารย์ไปอาจารย์เองนะไม่มีเวลาซื้อเพราะงานเยอะมากช่วงปีใหม่นี่งานแทบไม่ได้พักยิงยาวตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบห้า
ครับ
ยาวมาจนถึงเนี่ยเมื่อเมื่อนี้วันนี้ก็ไปเสริมดวงให้เขา
ครับ
งานสุดท้ายเพราะเขาจะไปทำงานละ
ครับ
เขาไปทำงานเขาไปเย็นนี้ อย่างเราไปทำพิธีเมื่อเช้าเสร็จมาเนี่ย
อืม
ก็เลยมามานั่งสารตะกร้า
อืม ครับ
มานั่งสารตะกร้าจะหัดสารเพราะว่า สารไม่เป็นกับเขาดอกแต่ว่าพยายามหัดอยู่
ครับ
ไม่รู้จะเป็นหรือจะยังไงพอดีแหละมา
<chuckles> ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ก็เลยว่างวดนี้ก็จะมาถามแนวทางของอาจารย์เนาะ อาจารย์ฝันดีหรือยังครับ
ค่ะ
ยังเลยยังไม่ฝัน
ยังไม่ได้ฝันเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าอาจารย์ว่าจะขอเลขเตางับ
ขอเลขเตางับ
โอ
เตาหับ้เนี่ยพอดีได้เตาหับมาตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะทำงวดนี้น่าจะทำแต่เนิ่นๆหน่อย
ค่ะ
เผื่อว่าถ้าเกิดมันมีเลขอะไรปรับเปลี่ยนค่าขยับขยาย เราจะได้
ทันเนาะ
อันนี้ทัน
ค่ะ
ถ้าไปเอาเหมือนทุกครั้งหลังๆเนี่ยเราเอาใกล้วันเกินแล้วพอเลขมันพอเลขมันเปลี่ยนแปลงเลขมันเปลี่ยนตัวแล้วมัน
มัน ลงไม่ทันเนาะค่ะค่ะ
แก้ไขไม่ทันไม่ทันลงไม่ทัน
ครับ
แต่ว่าครั้งแรกที่ทางช่องได้ถ่ายทำพิธีขอเลขกับเต่างับนะคะเต่างับนี่มันเป็นลักษณะใดคะอาจารย์
อืม
กระดองด้านล่างมันจะปิดมันจะมีแบบสองงับกับสามงับ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยยังไม่เคยเจอสามงับ ถ้าไอ้สองสองหับเนี่ยเจออยู่ไอ้สามหับนี่ยังไม่เคยเจอแต่สองหับปกติก็ทำนะแต่มันจะไม่ค่อยได้สามตัวหรอกส่วนมากมันจะได้สองตัว
ค่ะ
มันชอบมาสองตัวบนล่าง
ค่ะ
ครับ
สามตัวนานๆครั้งจะมา
แล้วอาจารย์ได้เต่ามาจากไหนคะ
เขาไปสูบสัตว์
อ๋อค่ะ
มีคนเขาไปสูบสัตว์จับปลาแล้วเขาเขาได้มาเขาเลยเอามาให้
ค่ะอืมก็เลยจะเป็นงวดแรกของเต่าตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นบุกเบิกงวดแรกเลย
อืม ครับ
อาจารย์ว่าอะไรนะคะถ้าถ้ามันออกจากกะละมังอะไรมันจะเข้าค่ะ
คือภาชนะที่เราใส่เนี่ยกะละมังหรือขันหรืออะไรใหญ่ๆเนี่ย ปกติตามเคล็ดเนี่ยที่เท่าที่อาจารย์เคยทำถ้าเราสวดสวดทำพิธีพอเราได้เลขเสร็จปุ๊บถ้าเต่า มันคว่ำกะละมังเดินออกข้างนอกเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
แสดงว่าออกเลขตัวนี้ออก ก็ถือเคล็ดอย่างนั้นแต่ถ้าว่ามันอยู่จนจบพิธีก็อยู่เฉยๆไม่กระไม่ไม่กระดุกไม่กระดิกไม่อะไรเลยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้ไม่เข้าถึงจะทำเลขได้สวยขนาดไหนก็ช่างไม่เข้า
ไม่เข้า ค่ะ
เพราะว่า มันมีครั้งหนึ่งไปทำที่สุรินทร์เนี่ย มันจนเลขทำเสร็จจนเสร็จพิธีแล้วเลขมันก็อยู่เฉย
ค่ะ
ทีแรกคิดว่าเต่าตายด้วยซ้ำ
อืม
พอทำพิธีเสร็จเอายกออกไว้นอกกระมังมันถึงเดินเฮ้
ค่ะ
มันไม่นี่แล้วเลขก็ไม่เข้าเลยวันนั้น
อืม
เลขไม่เข้าไม่ใกล้สักตัวเลย
มันต้องหมุนกะละมังออกไปจั่งซี้เนาะค่ะคว่ำกะละมังลง
ใช่ มันต้องคว่ำ
ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่อาจารย์ทดลองมายังไม่เคยพลาดถ้าว่าคว่ำกระมังออกนี่ยังไม่เคยพลาด
โอ้ครับ
ค่ะ
เข้าตลอด
ครับ
แต่ถ้าว่าทำแล้ว
ไม่คว่ำ
เลขมันมันไม่คว่ำกระมังออกมันอยู่มันไม่เดินมาเลยมันนอนนิ่งอยู่เลยเนี่ยห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ อืม ถ้า ถ้าชอบค่อยเอา ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเยอะอย่างงี้เนาะค่ะอาจารย์
ใช่
แต่ว่าคันคว่ำกะละมังออกไปนี่คือมีโอกาสมาสูงกว่าเนาะค่ะ
ใช่ เนี่ย
โอ้ เป็นครั้งแรกเนาะ
ทีนี้ จริงๆอาจารย์ว่า จะไปทำภารกิจที่สุรินทร์ก่อนแล้วค่อยกลับมาทำเลขเต่าหรือจะทำเลขเต่าก่อนแล้วค่อยไปสุรินทร์อันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจแค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะว่า มันมี ที่เราที่อาจารย์บนที่สุรินทร์ไว้ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปทำให้แกเพราะยังไม่มีเวลาว่างเนี่ยเป็นสาเหตุที่เลขเคลื่อนแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เคลื่อนแต้มหนึ่งสีงวดซ้อนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันธรรมดาที่ไหนเรามันไม่ได้เคลื่อนไกลนะมันเคลื่อนแต้มเดียว
อัน แม่นอยู่ค่ะ ตั้งแต่มาถ่ายอาจารย์มาค่ะแม่นมันหลุดมันก็สิหลุดงวดหนึ่ง
อืม
งวดถัดมาก็สิเข้าจั่งซี้นะค่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวอาจารย์สิไปเฮ็ดก่อนเลขออกแม่นบ่ค่ะ
แต่ ต้องไปทำก่อนเดี๋ยวทำต้องไปทำให้เสร็จก่อนเพราะว่าที่ที่บนไว้ต้องไปทำให้เสร็จก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเคลื่อนอีก
ค่ะ
อืมครับ
อุ๊ยแสดงว่าโอกาสงวดนี้นี่อาจจะมีโอกาสเข้าตรงๆอีกเนาะค่ะ
ใช่
อืม ครับ แล้วก็ทำเต่างับนี่ต้องทำทางสามแพร่งเนาะอาจารย์เนาะ
ทำทางสามแพร่ง
ทำสามแพร่งก็คือว่า ทำกลางคืนหรือกลางวันอาจารย์
ปกติเขาให้เอาเที่ยงวันไม่เที่ยงวันก็เที่ยงคืน
อ๋อ ครับ
น่าแต่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเที่ยงวันแหละมันจะได้สะดวกกับทาง YouTube ด้วย
ครับ
ถ้าเป็นกลางคืนน่าจะเดินทางกันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ก็คือเต่าตัวหนึ่งนี่ทำได้กี่รอบอาจารย์
ตำราเขาบอกสามแต่เท่าที่อาจารย์ทำมาเต็มที่ได้สองเพราะงวดที่สามมันจะเคลื่อนไปออกสามตัวแทน
อืม
อ๋อครับ
สามตัวไอ้ลอตเตอรี่แทน
ครับครับ
อ๋อเลขท้ายลอตเตอรี่อย่างงี้เนาะค่ะ
ใช่
อุ๊ย แต่ว่าก็ดีกันเนี่ยค่ะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็ได้ตั้งสี่พันพู้นเดะค่ะ ได้สามตัว
อืม ครับ
ท้าย
มันไม่แน่ว่าจะออกหน้าหรือหลังนี่ท้ายนี่สิ
<chuckles> ค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็จะเหมือนกับว่าจริงๆอาจารย์ก็ ถ้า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 ขยันซื้อตามถ้าเอาทั้งหน้าทั้งหลังก็ได้นะ อย่างละใบมันก็ได้ละ
ครับ
ค่ะ
แต่สำคัญคือเวลาให้ลอตเตอรี่ไปเขาไม่ค่อยอยากซื้อกัน <laughs> ไม่รู้ว่าทำไม
ครับ
เขาบอกว่าโอ้ยอาจารย์หาซื้อยากไว้งาน อาจารย์ก็เลยอ่ะแล้วแต่เขาแต่บางคน
ค่ะ
อย่างอย่างถ้าอา อ่าคนรู้จักกันเนี่ย
อืมค่ะ
คนรู้จักกัน ที่อยู่หมู่บ้านถัดไปเนี่ยแกชอบซื้อลอตเตอรี่แกก็ได้เรื่อย
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
พอเลขอาจารย์น่ะถ้าส่วนมากถ้ามันไม่เข้าถ้ามันไม่เข้าหวย
สองตัว
เอ่อถ้ามันไม่เข้าตัวรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองมันจะชอบเข้าเลขท้าย
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะชอบเข้าเลขท้ายแต่ส่วนมากเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้ซื้อเลขท้ายกัน
ครับ อ่ะ ยังไงก็
แกก็ได้เรื่อย
ครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเนาะ
อ่า
ค่ะ
สำหรับแนวทางของอาจารย์น้อยเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาขอให้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็ติดกดติดตามไว้ เดี๋ยววันไหนก็ยังไม่ทันได้ทราบเนาะอาจารย์
ค่ะ
แม่แก
ครับ
ฝันบ่ค่ะ
ฝันงวดก่อนนู้นแกก็ฝันเข้านะ
อาจารย์วางมีดก่อนอาจารย์
แต่ว่า
<chuckles> อาจารย์เอามีดลงก่อนครับ
อ่า แต่ว่ามันในนี่
ครับ
แกฝันครั้งเดียวแล้วแกก็ลืม แกฝันตั้งแต่กลางกลางงวดนั่นแหละ
ครับ
แล้วแกก็ลืม
ค่ะ
อืม ครับ
งวดนี้เราฝันแล้วบ่ค่ะ
ฮะ
งวดนี้เพิ่นฝันแล้วบ่จ้ะ
ยังยังไม่ได้ยินข่าวว่าฝันนะ
อืม ครับ มันเพิ่งต่องวดด้วยเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ค่ะ
ครับ ไป ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์
แกฝัน ตอนกลางงวดเห็นแล้วแกฝันว่าแกไปบ้านลุง
ครับ
บ้านลุง ที่แกย้ายออกไปอยู่ทุ่งนาน่ะทะเบียนรถแกมัน อะไรหนึ่งห้า อะไรมันมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจมันมีหนึ่งห้าเนี่ย
อืม
อืมค่ะออก
ครับ
จำไม่ค่อยได้ละ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ
อืมครับ
อ่า
ฝันแม่นอยู่เด้คุณแม่เดี๋ยวรอให้เพิ่นฝันเดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้กับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ
อ่าสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้า
อ๋อสี่หนึ่ง
ทะเบียนรถแก
อ๋อ
หนึ่งห้า
สี่หนึ่งหนึ่งห้า
สี่หนึ่งหนึ่งห้า
อืมครับ
ค่ะ
ก็ฝันแม่นเนาะ อาจารย์ก็ไปได้เลขหัวหมูมาสามตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ วันนี้ยังไงเดี๋ยวจะขอให้นะครับ ก็คือจะขอแต่เนิ่นๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
เป็นเลขเต่างับนะครับฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามนะครับ
เป็นเลขสองงับ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ